สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับ เข้าสู่การอัปเดตของสวยๆ จากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมเลยฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ชอบงานมือสองนะครับ กดติดตามช่องไว้ได้เลย กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาอัปเดตครับสำหรับการสั่งซื้อ 0816289156 หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนกันมาที่ @บุญพิทักษ์ @boonpitak มีตัว at sign นำหน้าก่อนครับสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ข้อมือช่อดอกไม้ประดับทับทิมสยามดิบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมสยามดิบ น้ำหนักรวม 23.51 กรัม ความยาวสร้อยนะครับอยู่ที่ 16 เซนติเมตร ราคาขาย 68,900 บาท คุ้มแล้วก็ดีงามมากเลยนะครับสำหรับ ชิ้นงานนี้ความสวยนะครับอยู่ที่ ตัวเรือนของเขาจะทำเป็นช่อดอกไม้ค่อยๆจับช่อแล้วก็แต่งแต้มสีสันด้วยทับทิมสยามดิบ ตัวทับทิมสีของเขาจะออกเป็น สีชมพูแกมม่วงนะครับ สวยงามแล้วก็หวานลงตัวกับตัวเรือนทองงานเก่าแท้ๆ ตัวเรือนทองมาในสภาพดีครับ แล้วเขาก็จะมีตัวสายโซ่นะครับคอยคล้องเพื่อเพิ่มความมั่นใจในขณะใช้งานได้อีกประการหนึ่ง ขนาดหน้ากว้างกำลังสวยแล้วก็ดู สวยหวานแบบผู้ดีเก่าเลย งานดีสภาพดีน่าสะสมมากๆครับ แหวนดอกบัวเพชรประดับเกสรทับทิมพม่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเกสรด้วยทับทิมพม่า ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ 1.12 กะรัตแบ่งเป็นนะครับ เพชรเม็ดใหญ่ 10 เม็ดรวม 1 กะรัต เพชรอีก 6 เม็ดนะครับ รวม 12 ตังน้ำหนักรวม 6.27 กรัม ขนาดแหวน 52.5 ราคาขายสุดคุ้มเพียง 37,500 บาท สวยมากๆ แล้วก็หวานมากๆเลยที่สำคัญเลยครับ งานดีมากๆอีกด้วย ชิ้นงานนะครับ ตัวเรือนจะทำขึ้นรูปคล้ายดอกบัวนะครับ เป็นเหมือนดอกบัวหลวงบัวฉัตรเลย ตัวเพชรที่ประดับเพชรสวยมากๆ ขาวแล้วก็เล่นไฟดี เพชรเม็ดใหญ่ตกเม็ดละ 10 ตังเลยนะครับสำหรับตัวเพชรเม็ดใหญ่มากๆเลย แล้วก็ข้างในตำหนิน้อย ส่วนเพชรบริวารก็เล่นไฟเช่นเดียวกันครับ มาในตัวเรือนที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ งานหวานๆใส่แล้วดูคลาสสิก สวยหวานและมีคนแอบมองแน่นอน กด CF กดจองมาได้เลยครับ แหวนฉัตร3สีงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ น้ำหนักรวม 4.13 กรัม ขนาดแหวน 54.5 ราคาขายเพียง 12,900 บาท งานน่ารักครับ แล้วก็ใส่ง่ายๆ ชิ้นงานเป็นงานเก่าแท้ๆเลยมาในสภาพที่ดี ตัวชิ้นงานนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยเขาจะประดับด้วยทับทิมมรกตเพชรซีก งานละเอียดดีครับ มีการจัดฝังได้อย่างละเอียดชิดกัน แล้วก็มีความประณีต ขนาดหน้ากว้างใส่ง่าย สามารถที่จะหยิบมาใช้งานนะครับ ได้ทั้งกับชุดไทย แล้วก็ชุดร่วมสมัยใดๆก็แล้วแต่ CF เลยครับ จี้พระนาคปรกกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 75% ประดับด้วยพระนาคปรก เนื้อทองคำประดับเพชร 25 เม็ดรวม 60 ตังค์น้ำหนักรวม 12.98 กรัม หน้ากว้าง 2.2 คูณ 3.8 เซนติเมตร ราคาบูชา 44,500 บาท งานสวยมากๆเลย องค์พระนาคปรกนะครับ ลวดลายคมชัด ประทับแบบลอยองค์อยู่ในกรอบกันน้ำ แล้วก็ขนาดของจี้เนี่ยใหญ่กว่าเหรียญ10อีกนะครับ พี่ๆใส่บูชากับสร้อยคอทองคำลายสวยๆ โดยเฉพาะสร้อยคอทองคำลายห่วงเพชรนะครับ รับรองเลยว่าโดดเด่นแล้วก็ดูภูมิฐานมากๆเลยครับ สร้อยข้อมือเพชรครึ่งหน้านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชร 18 เม็ดรวม 1.26 กะรัต หรือตกเม็ดละประมาณ 7 ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม 10.32 กรัม ความยาว 16.6 เซนติเมตร ราคาขาย 43,900 บาท งานสภาพดีแล้วก็งานสวยด้วย ตัวสายสร้อยนะครับ ทำเป็นข้อๆ แล้วก็ ความแข็งแรงนะครับ ความสมบูรณ์ของชิ้นงานเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ตัวล็อกแน่นหนาดีครับ ส่วนเพชรครึ่งหน้าใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมสวยแล้วก็ใช้งานกันได้ในหลายๆโอกาสเลย ไม่ว่าจะเป็นการใส่นะครับ ติดข้อมือในชีวิตประจำวันใส่ทำงานดูเรียบร้อย แล้วก็แฝงไว้ซึ่งความหรูหรานะครับ รวมถึงแม้กระทั่งการใส่ออกงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือว่างานใหญ่ทางการหรือกึ่งทางการนะครับ ได้หมดเลย เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่พี่ๆควรมีติดเซฟไว้ได้เลยนะครับสำหรับงานข้อมือเพชร งานนี้ราคาดีครับ งานสวยสภาพดีกด CF ได้เลยนะครับ สร้อยข้อมือมรกตประดับเพชรงานเก่าตัวเรือนปาหะประดับด้วยมรกตแซมเบียนะครับเจียระไนรูปหยดน้ำจำนวน 5 เม็ดรวม 5.22 กะรัตแล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะครับอีกรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 1.27 กะรัตน้ำหนักรวม 20.54 กรัมความยาว 17 เซนติเมตรสามารถที่จะปรับล่นลงได้เป็น 16.5 เซนติเมตรราคาขายเพียง 55,000 บาทเนี่ยครับตัวข้อของเขาจะเป็นตัวข้อล็อกสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับพี่ๆสังเกตที่สายของเขาเนี่ยจะทำเป็นลายถักเปียนะครับมีความละเอียดชิ้นนี้เป็นงานเก่าแท้ๆเลยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะฉลุลวดลายพันพฤกษานะครับได้อย่างละเอียดละออสวยงามมากๆเลยตัวเพชรกุหลาบเล่นไฟดีไม่บอดนะครับส่วนตัวมรกตเนี่ยได้เป็นเม็ดใหญ่ไล่เรียงขนาดกันไปเห็นชัดแบบนี้เทียบขนาดกับข้อมือต้นเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็นข้อมือ งานเก่านะครับที่ขนาดค่อนข้างใหญ่เห็นชัดแล้วก็มีคุณค่ามากๆเลยในด้านของงานศิลปะน่าสะสมพี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานเก่านะครับชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลยเป็นงานบ้านคนอยู่ในสภาพดีงานสมบูรณ์กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ จี้ล็อกเก็ตหัวใจประดับทับทิมพม่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยทับทิมพม่าน้ำหนักรวม 20.34 กรัมหน้ากว้าง 3.4 คูณ 3.2 เซนติเมตรราคาขาย 52,500 บาท ชิ้นใหญ่ใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับตัวล็อกเก็ตเนี่ยสามารถที่จะเปิดออกได้นะครับแล้วก็เรา ใส่ของนะครับต่างๆเนี่ยไว้ในล็อกเก็ตนี้ไว้พกติดตัวก็ยังได้งานสวยมาในสภาพดีเหมือนซื้อทองนะครับได้ทองชิ้นใหญ่และที่สำคัญได้ทับทิมพม่าสีหวานๆนะครับดูแล้วชื่นตาชื่นใจอย่างที่สุดกด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แหวนดอกไม้เพชรงานเก่านะครับตัวเรือนปาหะประดับเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่83 ตังแบ่งเป็นเพชรเกสรเม็ดยอด 1 เม็ดขนาดประมาณ15 ตังแล้วก็เพชรเกสรอีก 7 เม็ดรวม42 ตังประดับเพชรกุหลาบอีก18 เม็ดรวม26 ตังน้ำหนักรวม 3.71 กรัมขนาดแหวน51ราคาขายเพียง 16,900 บาท สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเพชรเก่านะครับที่น่าซื้อ ความน่าซื้อเนี่ยอยู่ที่ได้เพชรสวยครับ ทั้งเพชรเกสรและก็เพชรกุหลาบเล่นไฟดี โดยเฉพาะเพชรเกสรขาวแล้วก็เล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ยก็ถือได้ว่ามีความอ่อนหวานนะฮะ เป็นแบบฉบับของงานเก่าเลย ขนาดหน้ากว้างใส่ง่าย แล้วก็ใช้งานได้กับทุกๆกิจกรรมเลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์จาก ทางบ้านนะครับ แล้วก็พี่ๆที่มารับชมมารับสินค้านะครับ กันที่หน้าร้านรวมถึงพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจและกันและกันในช่องทางออนไลน์ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้นกับนิกขอลาไปก่อน เรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย